สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พบกับแม่อั๋นมัลลิกานะคะแม่อั๋นมีเรื่องราวดีๆที่จะมาแบ่งปันจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ หลับดีเป็นยาวิเศษค่ะเพราะการนอนหลับที่ดีนะคะทำให้เราสามารถฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจแถมยังเป็นยาช่วยบำรุงร่างกายของเราด้วยนะคะ และยังฟรีด้วยนะคะแถมร่างกายของเราสามารถผลิตได้ทุกวันนะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายหรือจิตใจหรือว่าคุณสุขภาพดีหรือว่าร่างกายจิตใจดีอยู่แล้วแต่ว่าเราลองลองไปเช็คกันดูไหมคะว่าตอนนี้เรามีการนอนที่เป็นการหลับที่ดีเป็นยาวิเศษหรือยังแม่อั๋นมาแบ่งปันสามเทคนิคด้วยกันค่ะที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้เราลองมาเช็คดูไหมคะว่าเรา มีการนอนหลับที่ดีเป็นยาวิเศษหรือยังค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือช่วงเวลาในการนอนค่ะคุณมีช่วงเวลาในการนอนเป็นแบบไหนคะเหมาะกับคุณหรือยังคุณมีช่วงวัยแบบไหนหนึ่งนะคะถ้าคุณมีช่วงวัยวัยกลางคนหรือวัยรุ่นคุณคุณควรที่จะนอนให้ได้วันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงค่ะส่วนสำหรับวัยเด็กเล็กๆนะคะก็ควรจะเพิ่มเวลาขึ้นไปอีก หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงค่ะสำหรับวัยผู้ใหญ่หรือวัยชรานะคะก็ควรที่จะลดปริมาณลงไป หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงตรงกันข้ามกับวัยเด็กเลยใช่ไหมคะส่วนเวลาที่คุณควรจะเข้านอนนะคะถ้าคุณเป็นวัยกลางคนหรือว่าบุคคลทั่วไปควรจะเข้านอนในช่วงเวลาสี่ทุ่มหรือว่า ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะส่วนเป็นวัยเด็กๆนะคะก็น้องๆหนูๆก็ควรจะเริ่มเข้านอนแต่หัวค่ำหน่อยค่ะเริ่มเข้านอนตั้งแต่สองทุ่มนะคะส่วนวัยชราค่ะขยับขึ้นมาหน่อยค่ะควรเข้านอนสามทุ่มหรือว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะในการเข้านอนนะคะของแต่ละช่วงวัยเลยนะคะการที่ทำให้คุณหลับได้อย่างสบายและหลับเป็นออโตเมติกนะคะตื่นมาเวลาเดียวกันนอนเวลาเดียวกันนั่นก็คือการหลับเวลาเดิมซ้ำๆนะคะเวลาเดิมเหมือนถ้าคุณนอนเวลาสามทุ่มใช่ไหมคะคุณก็ควรจะนอนเวลาเดิมสามทุ่มทุกๆวันเพื่อให้ร่างกายของเราได้จดจำการนอนค่ะการนอนแบบนี้จะทำให้เราหลับได้ลึกนะคะแล้วก็ตื่นมาสดชื่นด้วยค่ะคุณมีการนอนแบบไหนช่วงเวลาของคุณเป็นแบบไหนและคุณอยู่ในช่วงวัยไหน ลองเช็คดูค่ะ เคล็ดลับที่สองนะคะนั่นก็คือการเตรียมตัวก่อนเข้านอนค่ะสำคัญนะคะการเตรียมตัวก่อนเข้านอนการสิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือร่างกายของเรานี่แหละค่ะเราต้องเตรียมตัวการอาบน้ำนะคะให้สะอาดนะคะให้ร่างกายของเรารู้สึกสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายการอาบน้ำอุ่นเนี่ยนะคะจะทำให้ร่างกายของเรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็หลับได้ง่ายค่ะ และเสื้อผ้าที่เราสวมใส่นะคะ ก็ควรจะเป็นเสื้อผ้าที่หลวมๆสบายๆ เวลาเรานอนยืดเหยียดร่างกายจะได้ไม่ติดขัดหรือว่าจะได้ไม่รัดตึงร่างกายของเรานะคะ อีกทั้งนะคะสำหรับสุภาพสตรีแล้วนะคะ ถ้าเราใส่บราเข้าไปนอนด้วยเนี่ยจะทำให้รู้สึกมีการกดทับนะคะ เราก็ควรที่จะปล่อยโล่งๆไปเลยค่ะ ร่างกายเราจะได้แบบรู้สึกโล่งเบาสบาย หลับได้สบายทั้งคืนนะคะ และอีกอย่างนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบใส่อะไรนอนเลยอย่างนี้นะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรที่จะระวังหน่อยนะคะ นั่นก็คืออุณหภูมิในห้องของคุณนะคะ จะต้องเป็นอุณหภูมิที่มีความอบอุ่นค่ะ แล้วก็คือไม่เย็นจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่มีความชื้นมากจนเกินไปค่ะ เอาละค่ะ เราเตรียมร่างกายของเราแล้ว โอ้อีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็สำหรับสุภาพสตรีหรือว่าสุภาพบุรุษที่มีการใช้เครื่องสำอางนะคะ คุณควรจะล้างหรือว่าเช็ดเครื่องสำอางของคุณออกให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่การนอนของเรานะคะ ผิวพรรณของเราจะได้รับการฟื้นฟูเป็นอย่างดีค่ะ และเลือดไหลเวียนได้สะดวกนะคะ แล้วก็ไม่มีสารตกค้างที่อยู่บนหน้าเราทำให้เราเกิดสิวฝ้าอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาได้นะคะ เอาละค่ะ ร่างกายของเราพร้อมแล้วใช่ไหมคะ สะอาดแล้ว สวมเสื้อผ้าที่สะอาดแล้ว ต่อไป เราไปดูห้องนอนกันค่ะ เข้าไปดูในห้องนอนของเรานะคะ ว่าห้องนอนของเรามีแสงเป็นยังไง สีสันในห้องนอนเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เสียงในห้องนอนของเราเป็นอย่างไรค่ะ เสียงที่เหมาะสมในการนอนนั่นก็คือก็เป็นเสียงที่สงบนะคะ ไม่มีเสียงอะไรเลย ปิดมิดชิดนะคะ ไม่มีเสียงรบกวน ไม่เปิดเสียงเพลง ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องเปิดเสียงเพลง เสียงทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะมาคลอให้เราก่อนนอน นั่นก็คือเราก็คือปิดมันซะนะคะ แล้วก็ส่วนอันที่สองนะคะ นั่นก็คือแสงนะคะ เราจะควรที่จะปิดให้มิดนะคะ แสงที่เล็ดลอดออกมาจากหน้าต่างนะคะ หรือว่าช่องรูต่างๆ เราควรที่จะปิดให้มิด ปิดผ้าม่านให้เรียบร้อยค่ะ และสามนะคะ นั่นก็คือสีสันในห้องของเรา คุณรู้ไหมคะว่า สีเขียว สีขาวนะคะ หรือว่าสีฟ้านะคะ ทำให้ห้องนอนของเราหลับได้ง่ายสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการนอนไม่หลับนะคะ สีที่แนะนำน่ะก็คือสีสามสีนี่เลยค่ะ จะทำให้เรานอนหลับได้สบาย เราเตรียมตัวแล้ว เตรียมห้องแล้ว ต่อไปเราก็มาเตรียมใจกันนะคะ ทำไมต้องเตรียมใจรู้ไหมคะ เพราะว่าจิตใจเรามีความสำคัญมากเลย เราเตรียมตัวก่อนเข้านอน เราต้องบอกตัวเองแล้วนะคะ ว่าถึงเวลาที่เราจะนอนแล้ว เราก็ควรที่จะเลิกเครียด เลิกกังวลกับเรื่องราวต่างๆ เรื่องงานเราปล่อยวางไว้นะคะ โทรศัพท์ปิดไว้ซะนะคะ พรุ่งนี้ค่อยคุยค่อยเคลียร์นะคะ บอกกับตัวเองว่าถึงเวลาที่เราจะต้องนอนแล้ว สะกดจิตตัวเองนิดนึงนะคะ ให้ง่วง ฉันต้องการที่จะพักผ่อน ร่างกายเราต้องการพักผ่อน หรือว่าคุณมีจิตใจที่ฟุ้งซ่านตลอดเลย ไม่รู้จะทำยังไง หาความสงบในการนั่งสมาธิหรือนั่งทำโยคะนะคะ นั่นที่จะทำให้คุณรู้สึกเบาโล่งสบายและเป็นสมาธิ แล้วก็รู้สึกว่าหลับง่ายเลยทีเดียว ลองดูนะคะ เตรียมใจก่อนค่ะ เคล็ดลับที่สามก็คือการเลือกท่านอนให้เหมาะสมกับสุขภาพและร่างกายของเราค่ะ เราก็เริ่มกันที่ท่าที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือท่านอนหงายค่ะ จะเห็นได้ว่าท่านอนหงายนะคะ รู้สึกว่ามันสบายๆ ไม่มีการกดทับอะไรเลย แต่ว่ามันก็มีบางครั้งนะคะ ที่ทำให้โคนลิ้นเรานะคะ เอ่อ เวลาเรานอนหงายทำให้ไป เอ่อ ขัดขวางการเดินหายใจในระบบของทางเดินหายใจนะคะ ซึ่งจะทำให้ไม่เหมาะสมกับคนที่มีอาการนอนกรนค่ะ หรือว่ามีลักษณะเป็นโรคของระบบทางเดินหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่นอนกรนนะคะ หรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ ไม่เหมาะที่จะนอนหงายนะคะ สำหรับท่าต่อไปนะคะ ก็คือท่านอนคว่ำนะคะ การนอนคว่ำจะทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยนะคะ และก็มีผลดีค่ะ รู้สึกว่าการนอนคว่ำนี้นะคะ จะทำให้เราสามารถขับสิ่งแปลกปลอมนะคะ ออกจากทางปากได้โดยง่ายนะคะ แล้วก็ยังเป็นผลดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังไปถึงเอวนะคะ แต่ถึงยังไงแล้วนะคะ การนอนคว่ำนะคะ ก็ยังส่งผลเกี่ยวกับการกดทับของหัวใจนะคะ ทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่สะดวกค่ะ ถึงยังไงก็ไม่เหมาะกับคนที่มีโรคเกี่ยวกับหัวใจนะคะ แล้วก็ความดันโลหิตสูงค่ะ หรือว่าหลอดเลือดสมองนี้นะคะ ก็ไม่เหมาะกับคุณค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าที่นอนตะแคงด้านซ้ายค่ะ ท่านอนตะแคงด้านซ้ายนะคะ ทำให้เราสามารถพลิกไปพลิกมาได้สะดวกรวดเร็วนะคะ และยังทำมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราหลับไม่สนิทค่ะ ก็อีกทั้งนะคะ การนอนตะแคงด้านซ้ายนะคะ ทำให้เรากดทับหัวใจของเราด้วย เพราะว่าหัวใจของเราอยู่ทางด้านซ้ายใช่ไหมคะ นั่นคือเป็นมันทำให้เราส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพเลยค่ะ และยังมีผลเสียกับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ โรคไตวาย และก็โรคกระเพาะอาหารด้วยค่ะ คนที่เป็นสามโรคนี้ควรหลีกเลี่ยงการนอนตะแคงด้านซ้ายนะคะ ท่าต่อไปเป็นท่านอนตะแคงด้านขวาค่ะ เป็นท่าโปรดของแม่อั๋นเลยนะคะ การนอนตะแคงด้านขวานะคะ ไม่เกิดการกดทับของหัวใจแน่นอนค่ะ เพราะหัวใจเราอยู่ด้านซ้ายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทำให้เลือดไหลเวียนไปสู่ร่างกายของเราได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ เลือดไหลอย่างเช่นนะคะ เลือดไหลเวียนไปสู่กระเพาะอาหารนะคะ ไปสู่ตับของเราได้อย่างดี ทำให้ตับทำงานได้เป็นอย่างดี มีประสิทธิภาพ กระเพาะอาหารก็สามารถย่อยอาหารได้อย่างดีลงไปสู่ถึงลำไส้นะคะ ทำให้สุขภาพร่างกายของเราดีขึ้นในระหว่างที่เรานอนค่ะ และ แต่ว่านะคะก็ยังมีข้อควรระวังสำหรับคนที่นอนด้านขวานะคะ เพราะว่า มันจะมีอาการของการเรากดทับปอดทางด้านนี้นะคะสำหรับผู้ที่มีโรคเกี่ยวกับถุงลมโป่งพองนะคะก็ยังไม่เหมาะกับคุณที่จะนอนทางด้านขวาค่ะแต่การนอนทางด้านขวานะคะสำหรับผู้อื่นที่ไม่มีปัญหาเนาะเราก็สามารถที่จะนอนแล้วก็เอาเข่างอขึ้นมาเล็กน้อยนะคะเพื่อให้การนอนสบายขึ้นแล้วก็ลดการพลิกตัวไปมาได้ด้วยค่ะและอีกอย่างนะคะเราก็ไม่ต้องกังวลมากเกินไปค่ะว่าในแต่ละคืนนะคะว่าเราจะนอนท่าไหนดีที่มันเหมาะกับเรานะคะเพราะว่ายังไงเราก็มีการพลิกตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะพลิกตัวไปมาแต่ว่าเราก็ควรที่จะเริ่มต้น กับท่านอนที่ถูกต้องและก็เหมาะสมกับเรานะคะเราลองเช็คดูหรือยังคะว่าเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพโรคอะไรท่าไหนที่เราควรระวังเราก็แค่หลีกเลี่ยงไม่ต้องไปนอนท่านั้นแค่นั้นเองค่ะและเราเริ่มต้นจากท่านอนที่เราต้องการได้เลยนะคะลองเช็คดูแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนตัวเองดูค่ะยังไม่หมดนะคะต่อไปก็จะเป็นท่าทางเกี่ยวกับการนอนก็คือท่าที่เราต้องนอนแบบไขว้แขนขึ้นไปแบบนี้นะคะแล้วเราลองไปดูกันค่ะว่าเราทำไมต้องไม่ควรที่จะนอนไขว้แขนแบบนี้ค่ะ สำหรับท่านอนที่ควรระวังนะคะนั่นก็คือท่านี้ค่ะท่าที่หลายๆคนอาจจะลองอาจจะนอนแบบนี้อยู่นะคะอย่างแม่อั๋น ก็นอนท่านี้อยู่เหมือนกันค่ะคือยกแขนขึ้นนะคะหรือบางครั้งนะคะก็สอดมือไว้ใต้หมอนนะคะนั่นเป็นท่าที่ไม่ควรทำเลยค่ะเพราะมีข้อเสียนะคะจากที่แม่อั๋นได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะเขาได้บอกไว้นะคะเรื่องผลกระทบนะคะจากการที่เรานอนท่าแบบเมื่อกี้นะคะยกแขนขึ้นนะคะทำให้นะคะกล้ามเนื้อของเรานะคะเกิดการหดตัวของหัวไหล่นะคะแขนช่วงบนไม่สามารถคลายตัวนะคะแล้วก็คืนสู่สภาพเดิมได้เดิมได้ในทันทีนะคะนานวันเข้านะคะก็จะทำให้เกิดการปวดเมื่อยหัวไหล่แล้วก็ต้นแขนได้ค่ะแล้วก็ข้อสองนะคะ ยังทำให้หลอดอาหารของเรานะคะเกิดการอักเสบจากกรดไหลย้อนค่ะเพราะว่าการที่เรายกแขนขึ้นไว้ข้างบนนะคะในเวลานอนกล้ามเนื้อของเราจะถูกดึงขึ้นไปและกะบังลมของเราก็เกิดการเคลื่อนที่ทำให้ความดันในช่องท้องของเราอ่ะเพิ่มสูงมากขึ้นค่ะเป็นอันตรายสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนยิ่งไม่ควรนอนท่านี้เลยนะคะส่วนข้อสามนะคะ การที่เรานอน นอนแบบสอดมือเข้าใต้หมอนนะคะก็คือมันก็จะทำให้เกิดการกดทับนะคะเพราะว่าเรานอนเป็นเวลานานๆมันก็เราไม่เปลี่ยนท่าสักทีมันก็เกิดการกดทับนะคะทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกทำให้เกิดการเป็นเหน็บเป็นชาเหน็บชาได้นะคะก็คือไม่เหมาะเลยนะคะท่านี้เราก็ควรระวังนะคะเอาละค่ะสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะคะแม่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนใบ้มากก็น้อยนะคะ ที่สามารถนำไปออกแบบการนอนของเราให้เป็นยาวิเศษ ให้เป็นยาที่ช่วยบำรุงร่างกายของเราได้นะคะ แต่สำหรับใครๆนะคะที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการนอนไม่หลับนะคะ แม่อั๋นก็มีหนังสือเสียงนะคะ ที่แม่อั๋นได้ แม่อั๋นจะลงไว้ใน description ข้างล่างนะคะ ให้ฝากติดตามคลิปหนังสือเสียงของแม่อั๋นได้นะคะ ในช่อง description ข้างล่างค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยและติดตามแม่อั๋นคลิปวิดีโอหน้าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เคล็ดลับดีๆที่จะทำให้คุณหลับได้ แม่อั๋นมีสามเทคนิคด้วยกันนะคะ ที่จะมาที่จะมาให้ เคล็ดลับที่สองนะคือคือ